สน.แสนแสบ ช่วงแสบสีสัน
เห็นเสื้อผ้าเต็มๆพี่เผือกบางทีผมรับไม่ได้เหมือนกันนะ
พี่สังเกตนะไม่มองมอนิเตอร์เลยเนี่ยเราจ้องกล้องอย่างเดียวเลย
เหมือนพวกแกนนำงานวันไหลพระประแดงเนี่ย
โอ้โหแล้วตัวแบบ
ใช่
เอาเก้าอี้ตัวหนึ่งวางกลางสี่แยกเลยนะ
ตัวผิวเลย ใช่เลย
พี่แมม บางที character ตลกก็พอแล้ว
มันเข้าช่วงนี้ไงแสบสีสัน
ฮะ
แสบสีสัน
ทำไมอาร์ตได้แต่งตัวสุขุมสุขุมเลย
คือเอาจริงๆกางเกงไม่มีไซส์
ฮะ เอาเหรออ๋อก็เลยต้องลองเกงตัวเอง
ไม่มี ไม่งั้นต้องมีสีแล้ว
นี่คือมาตรฐานชายไทยนี่ไง
อ่ะ
มา
ที่ค้างกันไว้คิมฮยองจุน
คิมฮยอนจุง
คิมฮยอนจุง
ฮยอนจุงเบย
คิมฮยอนจุงไม่มีเบย
คิมฮยอนจุงเนี่ยเขาได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าชาย 4D
4D
ก็คือมันปูดมันลอยมาภาพเวลาเจอเนี่ยเขาจะเหมือนกับมีรัศมีออร่า
อ๋อ อ๋อรูปรสกลิ่นเสียงได้ยินหมดได้รับหมด
ปากเหม็นกว่าใคร
เดี๋ยวเฮ้ยแฟนคลับเขาเยอะไหมเขาดิ
โทษเป็นมุก 4D ก็คือเป็นคนที่เข้าถึงไงเข้าถึงตัวกับแฟนๆคลับอะไรเงี้ย
อ๋อ
เหมือนเวลาเจอเนี่ยเหมือนกับเขามากอดเลยอ่ะ
สามารถ 4D แบบนั้นได้เลย
4D
4D ประมาณ
ไม่รู้เราก็มั่วนะ
ใช่
ที่มาของฉายาแต่ว่าเคยอยู่เป็นสมาชิกของวง WS 501
อ๋อ
แล้วเล่น F4 เวอร์ชันเกาหลีด้วย
อ๋อ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
คิมฮยอนจุงล่าสุดมีคอนเสิร์ตครับ
ชื่อว่าคิมฮยอนจุง World Tour in Bangkok
ครับ
นะครับเราซึ่งงานนี้นะฮะคิมฮยอนจุงเนี่ยนะฮะก็ได้ขนแสงขนสีขนเสียง
ขนมาเองอะ
ขนไม่เลย ขนเวที
โอ้ขนสีมาด้วย เอามาทำไม
เนี่ยเขาถึงได้ชื่อว่า 4D จริงๆไง
อ๋อ 4D นะ
4D จริงๆเลย
4D นะ
มาเจอกับแฟนคลับชาวไทย
ครับ
นะฮะบรรยากาศจะเป็นยังไงวันนี้สน.แสนแสบนำมาฝากกันด้วยครับไปชมกันครับ
ครับ
ระเบิดความมันกันไปเรียบร้อยกับการมาเปิดแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกในเมืองไทย ของเจ้าชาย 4D ซุปตาร์ชื่อดังแห่งแดนกิมจิ คิมฮยอนจุง กับคอนเสิร์ตใหญ่ที่มีชื่อว่า 2014 คิมฮยอนจุง World Tour in Bangkok ซึ่งงานนี้หนุ่มคิมฮยอนจุงก็ขนเอาเอฟเฟกต์แสง สี เสียงมาแบบเต็ม steam นอกจากจะเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับชาวไทยไม่หยุดแล้ว ยังพากันร้องแล้วโยกย้ายตามกันอีกด้วย เรียกว่าหล่อทะลุมิติจริงๆมิน่าสาวเล็กสาวใหญ่ถึงได้หลงไหลคลั่งไคล้กันขนาดนี้เพราะต้องบอกว่าการมาเยือนเมืองไทยของหนุ่มคิมฮยองจุงในครั้งนี้ก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆอย่างอบอุ่นที่ต่างก็พากันมาร่วมให้กำลังใจกันแน่นเวทีซึ่งหนึ่งในกลุ่มแฟนๆที่ได้มาร่วมชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็มาจากผู้โชคดีที่ได้มาร่วมสนุกในรายการสน.แสนแสบของเราพวกเขาต่างก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆที่ได้มาร่วมชมคอนเสิร์ตศิลปินที่ชื่นชอบกันแบบใกล้ชิด
เล่นเกมเข้ามาหรือว่ายังไงคะ
เข้าไปดูพอดีว่าสน.แสนแสบเขามีกิจกรรมแบบนี้ก็เลยลองทำดูค่ะ ได้ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะส่วนตัวแล้วติดตามผลงานของคิมฮยอนจุงหรือว่าอะไรมา
ก็ติดตามตั้งแต่ละครซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นนักร้องก็ติดตามมา
ดีใจเหมือนกันค่ะที่ได้เพื่อนร่วมสนุก ก็เลยได้แบบ
ส่วนตัวติดตามแล้วก็ชื่นชอบไหมคะ
ชอบ
วันนี้เตรียมตัวมาเต็มที่ไหม
เต็มที่ค่ะ
ค่ะเข้าไปร่วมสนุกใน Facebook สน.แสนแสบค่ะเป็นแฟนคลับตั้งแต่ตอนเป็น Double S 501 แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้มาให้กำลังใจ
ที่ไม่ใช่ที่ผมพูดไป
งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆเต็มอิ่มไปกับหนุ่มคิมฮยองจุงรวม 2 ชั่วโมงเต็มเพราะหลังจากแสดงคอนเสิร์ตเสร็จนักร้องหนุ่มหล่อคนนี้ยังไฮทัชแฟนๆเพื่อเป็นการขอบคุณอีกด้วยแบบนี้ไม่ให้ฟินกันแบบสุดๆก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วละจ้า
เป็นไงแสงสีเสียงและควัน
ด้วย
ด้วยเดี๋ยวเขาขนมา
เจ้าชาย 4D เขาบอกหล่อทะลุมิติออกมาเลย
ครับผม
4D ไหม
4D
4D
แต่นี่บอกเลยว่าแค่ดูแสนแสบเรานี่โอ้โหมีโอกาสได้ไปทำอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะติดตามให้ดีแล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่แฟนเพจของสน.แสนแสบกันด้วยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้อีกหนึ่งอย่างที่ 4D มากๆเลย
4D เลยเหรอ
รูปรสกลิ่นเสียง 4D 4D
<laughs> ดีไหมหมดอ่ะ
อยู่หน้าสน.เราแล้วเฮีย
อ๋อโอเค
ไปเลยครับไปเลยครับ
ตรวจตากันหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม 3D นะคะพี่
3D
4D นะคะพี่หล่อทะลุแป้งจังเลย
แน่
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าถ้าอยากจะสวยอยากจะหล่อทะลุแป้งเนี่ยถ้ารูปร่างมันแบบนี้พี่มันทะลุจอมันออกจอแล้วมันเบ่งมันบานนะคะ
คืออาจจะไป 5D 6D แล้ว
ใช่นะคะ
มันใหญ่ไป
คือเรามีกระแสที่มาแรงมากๆของ VJ วุ้นเส้นสำหรับการเหวี่ยงสมมติพี่เป็นกระสือนะเหวี่ยงปึ๊บเข้าปากกระสือกระสือก็เข้าร่างได้กับ The Secret พัดอันนี้เลยค่ะนะคะค่ะพี่รู้ใช่ไหมคะ
ครับผม
นะคะนุกต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนุกเนี่ยเป็น ประมาณ4D มาก่อนพี่
ไม่เชื่อตัวเล็กจะตายอะ
ไปดูสิไปดูซะก่อนเลยเป็นคนที่ล่ำนะคะแขนล่ำต่อยพี่ได้เลย
ไม่มีทาง
เฮ้ย
หน้าบานดั้งแหมบตาปิดนะคะทุกอย่างมันประเดประดัง
นี่มันปอแจมชัด
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ดูแขนซะก่อนแขนเนี่ยล่ำมากเลยอะแขนล่ำกว่าขาพี่อะ
ๆโอ้โหเออว่ะ นี่ขยายรูปปะเนี่ย
ไม่ขยายรูปจริงๆพี่
เหรอ
ประธานโทษ
หน้าบานดั้งแหมบแขนใหญ่ทุกอย่าง
นี่คุณนายเมืองเหนือเหรอฮะคุณนาย เป็นคุณนายอยู่เมืองเหนือ
พี่ คือพอคนเรามันอ้วนเนี่ยมันก็ดูแก่ดูสิ้นดูทุกอย่างไปเลยไม่มีความอินเทรนด์ในชีวิตยิ่งแก่รู้ไหมคะเพราะอะไร
ครับครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าด้วยความที่อายุเราเยอะขึ้น
อืม
อ๋อ
เมื่อไหร่ที่คุณเลข3ขึ้นไปเนี่ยแค่คุณดมข้าวคุณก็จะอ้วนแล้ว
อืม โอ้โหนี่แค่ดมข้าวเองเหรอ
แค่ดมข้าวก็อ้วนแล้วเพราะว่าระบบเผาผลาญที่มันเสียนะคะเ
โอ้ตาย
ครับ
พราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนุกคือตัวเตี้ยมากพี่ลองดูนะถ้าไม่ใส่ส้นสูงตัวแค่เนี้ย
อืม อืม อืม
โอ
นะคะ
โอ
ตัว้แค่นี้นะคะ
้พอดีเลยอ่ะ
อย่าก้มลงไปเยอะอย่าก้มลงไปเยอะไม่เอาอย่าก้มลงไปเยอะ
นะ คือส่วนสูงไม่ถึง
ครับครับครับ ครับ
160แต่ดันน้ำหนักดีดไปถึง60กิโล
โอ้โห
มันก็เลยเบ่งเลยบานเลยปิดทุกอย่างปิดไปหมดเลยทำได้อย่างเดียวคือดูชุดเก่าๆฉันอยากใส่ชุดเดิมอยากจะเหมือนเดิมเพื่อนก็มาทักเฮ้ยแก
เออเออ อืม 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 อืม
พักนี้ดูมีน้ำมีนวลนะ
มีน้ำมีนวลเพื่อนก็ยัง
ครับครับครับ
ท้องหรือเปล่าวะ
ปราณีเนาะ ท้องหรือเปล่าด้วยนะ
ท้องหรือเปล่านะอันนี้เครียดมากเลยนะ
โอ้โหแรงนะ
อืมครับ
จริงๆ คือกินอะไรไปอะฮะแกกินอะไรเข้าไปทำไมโอ้โหเจริญอาหารเลยนะเครียดเพื่อนก็เครียดนะคะเครียดก็กินกินเข้าไปเพราะมันหยุดไม่ได้
อืม อืม อื ม อืม ครับ
มีวิธีการลดน้ำหนักสำหรับคนที่ไม่เคยอ้วนมาก่อนแล้วอ้วนมันเครียด
อืม
คือกินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ล้วงออก
โอ้ยตายล้วง
อืม
พี่เคยล้วงออก
คอเคยผมเคยทำเพราะว่ามันไม่อยากจะกลางคืนเงี้ยเราก็หิวมากๆแล้ว
ทำไมอะจริงเหรอ
อืม
ก็กินล้วงคอ
กินเสร็จแล้วก็ล้วงออกถ้าพี่ไม่โปรพอมันออกจมูกเป็นเม็ด
อ่า
โอ
อ๋อใช่
คลากออ้กเป็นเม็ดเลย
ตาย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 
มันอ้วกพึ่งคุ้นขึ้นสมองอะ
เออ
อ่า
ไปปี๊ดแบบโอ้โหหลังๆมา expert ป่ะพี่เป็น
เออเออเออ เหรอ
เอ็กเพิร์ด
เอ
expert ป่ะก้มปุ๊บ
ใช่
อเออ
ออกเลยป่ะ
มี
นั่นแหละนั่นแหละคือวิธีการนี้นะคะทำได้แป๊บเดียวน้ำหนักแทนที่จะลงเอาไก่คือไม่ไกลเลยลองก้มออก
อื ม
ไม่คือผมไม่ได้ก้มเองอ่ะมีคนก้มผมบอกเลย
คือต้องบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยทำได้แค่เดือนเดียวเรา expert มากเลยก้มปุ๊บอ้วกพุ่งก้มปุ๊บอ้วกพุ่ง
ครับครับครับ ครับ ใช่ ครับ
โอ้
นะคะ
ครับครับ
ตายตายตาย
คือนอนโยนอยู่เลอออกมาอ้วกขึ้นคอ
ไม่
เหรอ
ขึ้นสมอง
ไหวเปรี้ยวมาเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
เอ้ยรู้จริงรู้จริงนะคะ
ใช่
วิธีการนี้เนี่ยคือมันเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็ใน
อืม
อ๋อ
อนาคตถ้าคุณทำบ่อยๆจะเป็นโรคอะนาเล็กเซียคือกลัวข้าวเกลียดข้าว
ครับ อ๋อที่เขาผอมกันเห็นหรือโครงกระดูก่ไง
แล้ว ไม ถ้าทำได้ผอมจริงเขาไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ
เออ
อ๋อครับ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 ผม
<laughs> นะ
ใช่ใช่
ล้วงได้พักเดียวครับ
จริงๆ
เออ
ครับผม
<laughs> ก็อย่าไปทำเลยเลยเปลี่ยนวิธีการใหม่ไปกินยาระบายพี่เคยปะ
ยาระบายยังไม่
ยาระบายอ่อนๆคือออกทางปากไม่ได้ก็เราก็คลี่ออกมาก็ได้แน่นะคะพอเรา
อ่า
<laughs> ระบายออกตรงนี้
คลี่ออกมาเสร็จเราก็จะต้องคิดว่าเราผอมแน่นอนเพราะมันออกไปแล้วออก
อ่า
อืม
ทั้งยวงแต่พี่เชื่อปะ
มันผอมไหม
กินไปกินมาแค่ผายลมมันพริดพี่
โอ
อ๋อมันก็พังไปหมดไง
้
มันพริดผายลมมันพริด
ระบบร่างกายใช่ไหม
คือระบบมันพังหมดเลยต้องกินเพิ่มเรื่อยๆเคยกิน2เม็ดก็เป็น4เม็ด6
อืม
ครับ
เม็ดเพราะว่าลำไส้บีบตัวเองไม่ได้
อ่า
โอ้ตาย
เคยกินเยอะสุด10แคปซูลแล้วไม่ถ่ายติดต่อกัน5วัน
โอ้
ไส้เน่าอะ
เดี๋ยวหนูนุ๊กนี่เหรอ
ไม่ถ่าย5วันพี่
เพราะกิน
โอ้ตาย
มีกลิ่นปากกลิ่นตัวคือมันกินติดต่อกันกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าระบบเราพังไปหมดเลย
ติดต่อกันใช่ไหม
อืม
ก็เสียหมดผิวพรรณเสียหน้าเสียโอ้ยระบบเผาผลาญเสียอวบ
โอ้
ครับ
อ้วนนะคะ
เออเออเออ
ครับครับ
จนกระทั่งมีโอกาสได้เจอกับ VJ วุ้นเส้น
อ้าว
พี่เคยเจอใช่ปะเมื่อก่อนเขาเป็นยังไงเมื่อก่อนเป็นไงต้องบอกว่า10
เคย อ๋อ
ปีที่แล้วคุณวุ้นเส้นเนี่ยเคยแขนใหญ่
มีน้ำมีนวลนะ
ต้นขาใหญ่แต่ปัจจุบันสามีทำกับข้าวอร่อยทำไมถึงผอมทำไมถึงเพรียว
อ่าเอาจะอวบๆหน่อยอ่ะ เออ
แล้วก็ไม่พอคือตัวเขาเองก็กินเยอะมากด้วย
อืม
ทุกคนก็คิดว่าเขาเป็นนางฟ้าเขามีอะไรดีเราก็
อืม
follow IG เขาอยู่
อืม
แล้วก็เห็นเขาตั้งไอเนี่ยกระปุกเนี้ยอยู่หน้าข้าว
ครับ
ถามคำแรกเลยคุณวุ้นคะเจอตัวจริงถามเลยไอ้กระปุกเนี้ยคุณวุ้นคะไอ้ที่คุณวุ้นตั้งกระปุกแดงๆกระปุกเนี้ย
อืม
มันคืออะไรหรอ
อืม
อ่า
คือมันช่วยบล็อกช่วยอะไรหรอคุณวุ้นเส้นเลยบอกว่าคุณนุกลองดูไหมล่ะ
อืม
อืม
อ่า
10 นาทีก่อนอาหารมื้อหลักมื้อจัดหนักช่วยบล็อก burn firm build ถามอีกคำหนึ่งคือมันโย่หรือเปล่าเพราะเรากลัวมากเพราะมัน
โย
เออ
โย่เนี่ย
โย่เอฟเฟกต์นะ
โยโย่เปล่าอ่ะ
มันโย่เอฟเฟกต์นี่มันเหวี่ยงมันวีนมันแบบมันหนักกว่าเดิมนะ
ใช่เอาไม่อยู่เลยนะ
อืม
เขาบอกมาว่าไม่โย่แน่นอนดาราบอกทำไมจะไม่เชื่อ
อ่า
อืม
ลองดูเลยเดือนครึ่งนุกทำได้จาก60เหลือ
โ
โอ้
45 เดือนครึ่งนะพี่แต่นุกกิน2แคปซูลนะ
ห อืม อืม
ครับ
สำหรับมื้อกลางวันกับมื้อเย็นนะคะ
อืมอืม ครับ
ปัจจุบันรู้จัก The Secret Plus มาแล้ว
อืม
6 เดือน
ครับ
จาก60เหลือ42ถ้ามันโย่จริงป่านนี้หนูคงล่ำแล้วอะ
อืม
เออใช่ใช่
จริงๆคงไม่มาเหวี่ยงนี้หรอกนะคะ
ครับ
ค่ะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับชีวิตคนเราที่เคยผอม
ครับ
แล้วอ้วนและกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นสุดพิเศษ
อืม
ครับ
มาสน.แสนแสบแล้ว
อืม
สำหรับ25คนที่โทรติดโทรทันค่ะปกติ1กระปุกนี้นะคะ
ครับ
ที่เหวี่ยงเข้าปากกระสือตะเกีย
ครับผม
ขายกัน950 บาทมีราคาข้างกระปุกทานได้1เดือนแต่โปรโมชั่นสำหรับคนโทรติดโทรทันหมายเลขด้านล่างแล้วค่ะ1577หรือ 022900999 เป็นโปรแกรม3เดือนแบบ VJ วุ้นเส้น
อ่า
ครับ
คุณวุ้นเส้น3เดือนลง12กิโล
อืม
ครับผม
นะคะตัวนุกเองเดือนครึ่งลงไป15กิโลนะคะโ
อ่า
อืม
ปรแกรม3เดือนแบบนี้เลยค่ะนะคะปกติต้องจ่ายกันประมาณเกือบ 3,000 บาท
ครับ
แต่ถ้าโทรทันโทรติดจ่าย 1,990 บาท
โอ้โห
โอ้ ลดไป 1,000นะ
คุ้มมากลดไปเยอะตก
เออ
พันกว่า
เดือนหนึ่ง 600กว่าบาทกระปุกละ600 กว่าบาท
ให้กี่สายให้กี่สายวันนี้
25พอแล้วพี่เขาขาดทุน
อ๋อ
25 สายเท่านั้นนะ
เพราะว่าในเซตนี้25คนนี้จะได้รับสร้อย Eye of Horus สร้อยเซตนี้ค่ะ
ไหนไหนสร้อยเป็นยังไงอาร์ต
เออ
สร้อยเส้นนี้ค่ะนะ
ไหน
เออ
คะ
เออ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับดูตรงนี้ดีกว่าครับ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 
คือ สร้อยดวงตาเทพเจ้าแห่งอียิปต์นะ
อ๋อ
อ๋อเออ
คะ นกบอกเลยว่าสร้อยเส้นนี้มูลค่า 2,400 บาท
ครับ
อืม
หมอดูชื่อดังอาจารย์อัธรสศรีตุลาแนะนำบอกว่าถ้าดวงตกนะคะหรือไม่มีสามี
อืม
อ่า
หรือว่าอยากจะมีโชคชะตาราศีนะคะเสริมดวงความรักเสริมการงานค่ะให้ใส่ไว้
อืม
อ๋
อ๋
คือเป็นสร้อย
อ
อ
แห่งโชคลาภไม่มีขายในเมืองไทยนำเข้าจากอียิปต์แถมให้ฟรีใน box set
อืมเสริม
อันนี้แถมให้ฟรีนะคะสำหรับ
ครับ
25 ท่านที่โทรติดโทรทันหมายเลขด้านล่างแล้วค่ะ 022900999 หรือ 1577 ค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้ว
อืม
คนที่เขาเคยอ้วนหนักๆอ่ะ
ครับ
อืม
อย่างคนที่แบบอย่างพี่เองพี่อ้วนตั้งแต่เกิดปะ
อ๋อ
ไม่
ไม่เพิ่งมาอ้วนทีหลัง
เอ
หรออ๋อหรอ
ใช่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 
อนี่สมัย
คือ สมัย
มัธยมสมัยมหาลัยยังผอมอยู่เลยอ่ะ
จริงเหรอ
แต่คือมาอ้วนสักประมาณ
อืม
คือมันมีตัวอย่างคนที่อ้วนจากกรรมพันธุ์น่ะที่
4-5 ปีที่แล้ว
อืม
เขาเคยอ้วนมาก่อนหรือ คุณแม่หลังคลอดบุตรเขาทำได้นะ75 โลเหลือ60 กิโลคือสามีเกือบทิ้งไปแล้วอ่ะดูเด็กลงเลยแล้วคนที่อวบระยะสุดท้ายอ้วนจากกรรมพันธุ์แบบผู้ชายอ่ะเขายังทำได้เลยค่ะนะคะคนนี้จาก102 กิโลเหลือ80 กิโล
โอ้จริงเหรอ
จริงๆพี่ชีวิตเปลี่ยนมากจากดูแก่ๆดูดีขึ้นแต่งตัวง่ายเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เอาโทรศัพท์มากดโทรเองเลยพี่
อย่า
พี่อาร์ตโทรสิ
เดี๋ยว
1577กดเร็วๆ
เดี๋ยวอย่าจับแขน
เดี๋ยวไม่ทัน
อย่าจับแขนเดี๋ยวขึ้น
1577หรือ02290นะคะ0999นะคะ
ครับ
คือเป็นโปรแกรม3 เดือนนุกย้ำเลยว่าโปรแกรมนี้เนี่ยถ้าเกิด Yoyo Effect เขายินดีคืนเงินเลย จัดส่งฟรีถึงบ้านด้วยค่ะ
ครับ
เป็นโปรแกรมเปลี่ยนชีวิตสุดท้าย
อะไร
พี่เผือกวัดแขนให้หน่อยสิ
ให้
พี่อาร์ต
คุณอาร์ต
เร็วๆพี่อาร์ต
ให้อาร์ตวัดสิ
แขนเนี่ยเคยคาบ็อกซี่มาต้นแขนต้นแขน
ต้นแขนเมื่อก่อนเท่าไหร่อ่ะ
เร็ว เมื่อก่อน 15 นิ้วเท่ากับขวดน้ำอัดลมไซส์ใหญ่พี่จะให้ใครวัดกันแน่
วัดไม่เป็นยังไง
ตรงนี้ตรงนี้นี่อ่ะเหลือเลยกี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้ว
ไม่ถึง9 นิ้วด้วย
8 นิ้วครึ่ง
8 นิ้วครึ่ง
วัดให้พี่อาร์ตมั่ง
ได้
ต้นแขนยากมาก
วัดลอง เทียบกันสิ
นะนะ14 นิ้วนะคะรอบเอวได้ไหม
เรายังไม่ต้องฮะเรายังไม่ต้องฮะ
ค่ะนะคะวันนี้ต้นแขนต้นขาเล็กได้กับ The Secret Plus บอกเลยว่าโทรมาจากสน.แสนแสบเบอร์ 1577 หรือ 022900999 อยากเปลี่ยนชีวิตนะคะ อยากเพรียวกระชับแบบวุ้นเส้นรีบโทรเลยค่ะเคล็ดลับของนางฟ้านั่นเองค่ะ
confirm เลยเพราะว่าเห็นตรงนี้นี่ทั้งผิวพรรณทั้งทุกอย่างเลย
4D นะ
ดี
ดี
รูปรสกลิ่นเสียงดีหมด
ดีหมดนะ
แค่โทรเข้ามา 1577
ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณนุ๊ก
ขอบคุณนะคะ
ครับ เอาล่ะในช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ามีข่าวบันเทิงแซ่บๆที่ตอนนี้มีการทะเลาะกันเรื่องของ IG อีกแล้ว
โอ้โห
นะสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากับสน.แสนแสบครับ
สน.แสนแสบ